สวัสดีครับวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องทิศมงคลนะครับก็จะเป็นทิศประจำวันว่าวันนั้นทิศมงคลดูทางทิศไหนเราจะเสี่ยงโชคทางทิศไหนแล้วก็เวลาจะออกรถจะหันหน้าไปทางทิศไหนนะครับ ยกตัวอย่างจะซื้อลอตเตอรี่นะครับไหนๆเราก็ได้เลขเด็ดมาแล้วนะครับเราก็บางคนก็อาจจะรู้ว่าต้องซื้อกับผู้หญิงผู้ชายสูงอายุผิวขาวผิวคล้ำร่างท้วมหรือเปล่าเราก็เสริม ได้แล้วเราก็เสริมด้วยทิศมงคลนะครับว่าเราจะหันหน้ารับโชคทิศไหนแล้วก็ให้พ่อค้าลอตเตอรี่ ขยับรับฝั่งตรงข้ามกับทิศของเรานะครับ แล้วก็อย่างรถนะครับเราก็ ต้องการทิศมงคลไหนๆก็ได้ฤกษ์มาแล้วว่าเวลานี้นะครับเราก็ว่าทิศมงคลว่าจะหันหัวรถไปทางทิศไหนนะครับเราก็ให้เซลล์วาง หน้ารถไปทางทิศนั้นนะครับทิศโล่งๆแล้วก็ขับไปให้มากกว่า10 เมตรนะครับแล้วก็ถึงเปลี่ยนทิศทางใหม่นะครับ เราจะมาดูว่าทิศมงคลแต่ละวันดูยังไงนะครับ ครับเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับเราจะดูที่ ราศีบนนะครับราศีบนก็จะมีกะอีกเปี้ยเต็งโบกี้แกซิงหยิมกุยนะครับก็คือธาตุไม้ธาตุไฟธาตุดินธาตุทองธาตุน้ำนะครับอย่างละ2ตัวนะครับเรียงกันนะครับโดยไม้กะนะครับเป็นไม้พลังหยางไม้อีกเป็น ไม้พลังหยินนะครับไฟเปี้ย เป็นไฟพลังหยางไฟเต็งเป็นไฟพลังหยินนะครับดินโบเป็นดินพลังหยางนะครับดินกี้เป็นดินพลังหยิน ทองแกเป็นทองหยางนะครับทองสิงเป็นทองหยินนะครับแล้วก็น้ำหยิมเป็นน้ำหยางนะครับน้ำขุยเป็นน้ำพลังหยินนะครับแต่ก็คือวันไหนนะครับวันที่เป็นดิถีนะครับก็เหมือนวันเกิดเราว่าเป็นดิถีนะครับ ครับคือเราต้องการรู้แค่ว่าเป็น ดินทองน้ำไม้ไฟนะครับเรา ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเป็นหยินเป็นหยางก็ได้นะครับขอให้ว่าวันนั้นเป็นวันอะไรนะฮะเป็นไม้เป็นไฟเป็นดินเป็นทองเป็นน้ำอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมีวิธีการดูนะครับ ครับเรามาดูวัฏจักรก่อเกิดกับวัฏจักรถ่ายเทนะครับอยู่ ในตัวอย่างนะครับจะเป็นดิถีเป็นไม้กะกับไม้อีกนะครับไม้ก็จะไปเสริมไฟไฟไปเสริมดินดินเสริมทองทองเสริมน้ำน้ำเสริมไม้นะครับ ก็คือไม้ไปเสริมไฟก็คือ เวลาไฟที่ จุดอยู่นะครับเราก็เอาไม้ใส่เข้าไปกองไฟก็จะใหญ่ขึ้นคือไปเสริมตัวไหนตัวที่ถูกเสริมก็จะใหญ่ขึ้นนะครับไฟไปเสริมดินนะครับอย่างเช่นว่า เมื่อไฟมอดดับลงนะครับ กองขี้เถ้าดินก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คือไฟไปเสริมดินนะดินไปเสริมทองก็คืออย่างเราไปขุดหาสินแร่ทองเราก็จะได้เจอทองมากขึ้นนะครับทองก็จะใหญ่ขึ้นนะครับถัดไปนะครับทองไปเสริมน้ำเวลาเราหลอมทองนะครับเป็นของเหลวเป็นน้ำนะครับ น้ำก็จะมีปริมาณมากขึ้นนะครับน้ำไปเสริมไม้อย่างน้ำไปรดน้ำต้นไม้ต้นไม้ก็จะโตขึ้นนะครับก็จะเป็นวัฏจักรก่อเกิดอย่างนี้นะครับส่วนวัฏจักรพิฆาตนะครับ ก็คืออย่างไม้นะครับไม้ไป พิฆาตดินนะครับ ก็คือรากของไม้นะครับ ที่สามารถหยั่งลึกชอนชัยลงไปในดินได้นะครับ แล้วก็ ไฟนะครับ ไฟพิฆาตทองก็คือมีแต่ไฟที่มีความร้อนที่ไป หลอมทองได้นะครับ แล้วก็ดินไปพิฆาตน้ำนะครับ ดินก็คือสามารถเบี่ยงเบนทางน้ำได้นะครับ อย่างเขื่อนเอาเขื่อนไปกั้นไว้นะครับ แล้วก็ทองนะครับ ทองก็สามารถไปพิฆาตไม้ได้นะครับ ก็คือทองเป็นโลหะ สามารถมาทำเป็นขวานไปฟันไม้ได้นะครับ แล้วก็น้ำนะครับ ก็สามารถไปพิฆาตไฟนะครับ ก็คือมีแต่น้ำที่ดับไฟได้นะครับ ก็คือ ดูตัวที่ทะแยงกันนะครับ ก็คือตัวถัดไปนั่นเองฮะ อย่างน้ำไม้ไฟ ตัวนะครับ ไม้ไฟดินก็คือ ไม้ไปพิฆาตดิน นะครับ ก็จะดูลักษณะตัวถัดไปตัวที่2นะครับ ครับ ทีนี้ตัวที่ไปพิฆาตเนี่ยก็คือจะเป็นใช้นะครับ ตัวเองเป็นเกียปปี้นะครับ ตัวถ่ายเทก็คือเสียเจีย ตัวที่ไปพิฆาตก็คือใช้จะเป็นเจียใช้หรือเพียงใช้ก็ได้นะครับ ขอให้ไปพิฆาตนะครับ ก็คือจะเป็นโชคลาภนะครับ ก็จะเป็นเราจะมาดูว่าทิศโชคลาภตามธาตุนั้นเลยนะครับ อย่าง ไม้ พิฆาตดินนะครับ ดินก็จะเป็นโชคลาภก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือตกเฉียงใต้นะครับ ทิศไม้นะครับ อย่างทิศไม้ สมมติว่าไม้เป็นโชคลาภก็จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ ไฟเป็นทิศโชคลาภก็จะเป็นทิศใต้นะครับ ดินก็จะเป็นตะวันออกเฉียงเหนือตกเฉียงใต้นะครับ ธาตุทองก็จะเป็นทิศตะวันตก ธาตุน้ำก็จะเป็นทิศเหนือนะครับ ธาตุไม้เป็นทิศตะวันออกนะครับ เราก็จะ จับได้อย่างนี้เลยครับ ง่ายๆเลยครับ ทีนี้เราจะมาดูว่า เอ๊ะ วันนี้เป็นวันอะไรนะครับ เป็นวัน ธาตุอะไร เราต้องโหลดปฏิทินจีนอาจจะโหลดนำเอียงมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ครับ ผมโหลดปฏิทินนำเอียงในแอปของ Android มานะครับ ก็คือวันที่ 12 มีนาคม เป็นวันกี้จี เห็นไหมครับ ก็จะลงไว้เป็นวันกี้จี ดินกี้นะครับ เป็นธาตุดิน ดินทอง น้ำนะครับ ก็คือ ดินพิฆาตน้ำ เพราะฉะนั้นธาตุน้ำก็จะเป็นธาตุโชคลาภนะครับ ก็คือทิศเหนือ แล้วก็ หัน หน้ารับทิศเหนือนะครับ หรือว่าหันรถไปทางทิศเหนือ หรือว่า ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่เราก็ต้องหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ส่วนพ่อค้าลอตเตอรี่ก็จะต้องขอให้หันมาทางทิศใต้นะครับ ดูในแอปดวงจีนนะครับ วันที่ 12 มีนาคมก็จะเป็นวันกี้จีตรงกันนะครับ ก็จะเป็นวันดินพิฆาต น้ำนะครับ ก็คือน้ำก็คือทิศเหนือ ถัดมานะครับ วันที่ 13 มีนาคมนะครับ ก็จะเป็นวันเห็นที่ในวงเล็บไว้ใช่ไหมครับ ว่าวันแก่โง่นะครับ ทองแก่ก็จะ ไปเสริมน้ำ น้ำเสริมไม้ ทองพิฆาตไม้นะ เห็นไหมฮะ ก็ ดูในแอปก็จะเป็นทองพิฆาตไม้ เพราะฉะนั้นทิศโชคลาภก็คือทิศตะวันออกนะครับ ก็จะดูลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวตัวอย่างจะให้ดูครบทุกธาตุเลยนะครับ วันที่ 15 นะครับ จะเป็นวันหยิมสิงนะครับ ก็คือดีทีก็จะเป็นธาตุน้ำแล้วก็นับดูน้ำไม้ไฟนะครับ เพราะฉะนั้นธาตุไฟก็จะเป็น ทิศโชคลาภนะครับ ทิศใต้นะครับ เห็นไหมฮะก็วันหยิมสิงนะครับ วันที่ 15 มีนาคมส่วนว่าใครที่ซื้อลอตเตอรี่วันนี้หรือออกรถวันนี้ก็ ต้องหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ถัดไปนะครับวันที่ 17 มีนานะครับ จะเป็นวันกะศุกร์นะครับ วันไม้กะนะครับ ไม้ไฟดิน เพราะฉะนั้นธาตุดินก็จะเป็น ธาตุโชคลาภเป็นทิศโชคลาภนะครับ ก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือตะวันตกเฉียงใต้นะครับเห็นไหมครับ ดูในแอปก็จะตรงกันนะครับปฏิทินหนังเวียงกับแอปก็จะต้องตรงกัน ไม้พิฆาตดินนะครับ ถัดไปนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งให้ครบธาตุเลยนะครับ วันที่ 19 มีนาคมวันเปี้ยจื้อนะครับ ไฟดินทองใช่ไหมครับ ถัดไปก็คือไฟก็พิฆาตทองนะครับ ก็คือสามารถหลอมทองได้นะครับ ทองเป็นทิศตะวันตกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ใครจะกระทำการในวันที่ 19 ก็จะต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ก็ ง่ายๆแค่นี้ก็จะสามารถหาทิศโชคลาภได้ด้วยตัวเองครับ อันนี้คือทิศโชคลาภนะครับ ไม่ใช่เกี่ยวกับฤกษ์นะครับฤกษ์ก็จะต้องหา หลายอย่างนะครับฤกษ์ดีจริงๆหายากนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้เท่าที่ได้ก็มีนะครับ ก็ ใครที่ถูกใจหรือว่าสงสัยยังไงก็ โพสต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ